แจ็ค หม่าเผยความลับคนจีน 1,300 ล้านคนตกตะลึงเฉิน หลงหลิว เต๋อหัวโจวซินเฉอฟังแล้วร้องไห้ หากชีวิตเราถือเงินทองเป็นจุดมุ่งหมายชีวิตนั้นมีแต่ความยากลำบาก หากชีวิตเราถือบุตรธิดาเป็นจุดมุ่งหมายชีวิตนั้นมีแต่ความเหนื่อยล้า หากชีวิตเราถือความรักเป็นจุดมุ่งหมายชีวิตนั้นมีแต่ความเจ็บปวด หากชีวิตเราถือการแข่งขันเป็นจุดมุ่งหมายชีวิตนั้นมีแต่ความตกต่ำ หากชีวิตเราถือความเอื้อเฟื้อใจกว้างเป็นจุดมุ่งหมายชีวิตนั้นมีแต่ความโชคดีมีสุข หากชีวิตเราถือความพอเพียงเป็นจุดมุ่งหมายชีวิตนั้นมีแต่ความสุข หากชีวิตเราถือบุญคุณเป็นจุดมุ่งหมายชีวิตนั้นมีแต่ใจเมตตา คุณปฏิบัติกับคนอื่นเช่นใดคนอื่นก็ปฏิบัติกับคุณเช่นนั้น อย่าอวด 1. อย่าอวดอ้างเงินของคุณในโรงพยาบาล เพราะมันเป็นเพียงกระดาษหนึ่งแผ่น 2. อย่าอวดอ้างงานที่คุณทำ เพราะเมื่อไม่มีคุณจะมีคนอีกมากที่ทำได้ยอดเยี่ยมกว่าที่คุณทำ 3. อย่าอวดอ้างบ้านช่องของคุณ เพราะเมื่อคุณไปแล้วมันก็กลายเป็นรังของคนอื่น 4. อย่าอวดอ้างรถของคุณ เพราะเมื่อคุณจากไปกุญแจรถก็อยู่ในมือคนอื่นแล้ว มีสิ่งเดียวที่คุณจะอวดอ้างได้คือสุขภาพที่ดีของคุณ ขอให้เพลิดเพลินกับชีวิตที่มีสุขภาพดี จงดูแลรักษาตัวเองให้ดี เนื่องจากอะไหล่ไม่อาจเข้ากันได้ และราคาสุดแพงที่สำคัญคือไม่มีของให้ เมื่อดูจบขอให้ได้แบ่งปันให้คนรอบข้างได้รับรู้ยิ่งมากยิ่งดี